มาแล้วครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านด้วยนะครับ ผมบอยบางบัวทองพระเครื่องบ้านๆครับ รายงานตัวครับ มา มาชมพระเครื่องกันนะครับผม สวัสดีพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะครับ อ่า ช่องทางติดต่อกันก่อนเลยนะครับ อันดับแรกนะครับ ระวังมิจฉาชีพนะครับ นะครับ ด้วยความเป็นห่วงเป็นใยครับ ขอบคุณทุกออเดอร์นะครับ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามนะครับ ขอบคุณจากใจครับพี่ครับ ที่อยู่เคียงข้างกันมาโดยตลอดนะครับ อ่า โอเค วันนี้ก็ได้มีโอกาสไปกราบหลวงปู่นะครับ ที่วัดกาหลง ก็ได้เช่าวัตถุมงคลนะครับ ผมมาแบ่งปันพี่ๆนะครับ สำหรับพี่ท่านใดมีงบน้อยนะครับ ผมนะครับ อยากได้เหรียญหลวงปู่ไว้ขึ้นคอนะครับ หรือเก็บนะครับ ผมให้กับคนในครอบครัวนะครับ ใช้พุทธคุณนะครับ เรียนเชิญครับ ลองเข้ามาชมก่อนได้นะครับ ราคาย่อมเยาครับพี่ครับ หลักร้อยต้นๆเท่านั้นนะครับ นะ นะครับ มาชมสแตมป์นะครับ สแตมป์เล็กนะครับ นี่บางท่านก็เรียกเหรียญกรอบรูปนะครับ แล้วแต่จะเรียกนะครับ ช่องทางบอยโอนเงินก่อนเท่านั้นครับนะครับ โอนเงินก่อนเท่านั้นนะครับ สแตมป์เล็กจัดสร้างโดยพระอาจารย์พยนต์นะครับ ประมาณปีสามห้านะครับ นี่นะครับ ตอนนั้นก็ท่านก็ดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาสนะครับ วัดกาหลงนะครับ ก็ได้จัดสร้างขึ้นมาแล้วก็ก็คือยังก็ผมถามจากลุงนะครับ ที่ผมไปไปเช่าวัตถุมงคลนะครับ เป็นกรรมการวัดนะครับ ก็ไม่ได้สร้างเพิ่มนะครับ พี่สร้างแค่จำนวนเท่านั้นนะครับ ผมไม่แน่ใจจำนวนที่เป๊ะนะนะครับ แต่ว่าท่านก็บอกไม่ได้สร้างเพิ่มแล้วนะครับ ก็หมดแล้วก็หมดเลยนะครับผมนะครับ พระอาจารย์พยนต์นะครับ ช่วงนั้นดำรงตำแหน่งเจ้าวาดนะปีสาม สามห้านะครับนะครับ หลวงพ่อพยนต์ก็สร้างหลายรุ่นนะพี่เป็นเป็นล็อกเก็ตฉากฟ้าที่เป็นตะกรุดสามดอกครับ อันนั้นก็หลวงพ่อพยนต์สร้างเหมือนกันนะครับ ปีสามกว่านะครับ สแตมป์เล็กก็น่าจะสักประมาณปีสามห้าถึงสามเจ็ดนะครับ อันนี้ก็สอบถามข้อมูลมานะครับนะครับ สอบถามจากวัดเลยนะครับ น่าจะได้ความชัวร์กว่า บางทีผมก็ไม่ทราบนะครับ องค์นี้สวยมากนะ มีลุงนะครับนะครับ พระอาจารย์พยนต์เป็นลูกศิษย์หลวงปู่นะครับ สร้าง เอาสามร้อยห้าสิบบาทแล้วกัน ส่งฟรีนะครับนะครับ ผมส่งทุกวันนะพี่นะ ปิดวันนี้ส่งพรุ่งนี้เลยนะครับ องค์นี้สวย พี่ๆได้ขนส่งไหนครับ บอกน้องได้นะครับ ชอบขนส่งไหนปลายทางที่ว่าดีนะครับ เลือกได้อ่ะองค์ที่สองครับ ทองแดงผิวไฟนะครับนะครับ สแตมป์เล็กบางท่านก็เรียกเหรียญกรอบรูป แล้วแต่จะเรียกนะครับ นี่ อันนี้ก็สวยนะพี่ สวยเดิมครับ สามร้อยห้าสิบบาทนะครับ ต่อไปครับเป็น เป็นเหรียญย้อนยุคพิมพ์เดิมนะครับใช้ นะครับบล็อกรุ่นแรกนะครับย้อนยุคพิมพ์เดิมนะครับ นะครับ ด้านล่างจะตอกเลขสองคือนะครับ เป็นรุ่นที่สองนะครับโดยใช้เหรียญรูปไข่รุ่นแรกบล็อกแรกนะครับ มาสร้างนะครับเขาเรียกว่าย้อนยุคพิมพ์เดิมนะครับนี่นะครับ นะครับ จะสร้างในปีหกสามด้านล่างจะตอกเลขสองเลยนะครับนี่ จะสร้างในปีหกสาม มีลุ้งหน่อยๆ นะครับ อันนี้เอาสามร้อยห้าสิบบาทพอนะครับ สามร้อยห้าสิบบาทพอนะครับ นะครับ พระยังอยู่ในซีนอยู่เลยผมแกะซีนออกมานะครับพี่นะครับเพื่อจะได้ส่องให้ชัดๆนะครับนี่ครับแท้จากวัดกาหลงนะครับ สามร้อยห้าสิบบาทนะครับไปเรามาชมรายการต่อไปเอาเสือมหาอำนาจ นี่ครับตั้งหน้ารถได้นะครับ เสือมหาอำนาจนะครับ เดี๋ยวขอดูแป๊บนึงน่าจะเป็นเนื้อโลหะปะ โลหะ เสือก็สามร้อยห้าสิบบาทครับ ล็อกเก็ตก็สามร้อยห้าสิบบาทเสือมีสองกล่องนะครับ อ่ะขอล็อกเก็ตหัวใจก่อนแล้วกันครับ อ่านี่ด้านหลังก็จะเป็นยันตะกร้อนะเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ เป็นใบหน้าหลวงปู่แล้วก็จะเป็นยันตะกร้อ นี่ครับให้เด็กๆให้ครอบครัวใช้พุทธคุณก็ได้นะครับนี่ เลี่ยมขึ้นคอก็ได้แคล้วคลาดปลอดภัยครับ สามร้อยห้าสิบบาทนะครับพร้อมกล่องเดิมๆจากวัดนะครับ ของเดิมจากวัดอ่ะอีกสัก กล่องหนึ่งนะครับนี่ นะครับ ฉากสีฟ้า นะครับ รูปนี้คือรูปที่อยู่ตรงตรง ด้านหน้าตรง สรีระสังขารหลวงปู่เลยนะ รูปนี้เลยนะครับพี่ ด้านหลังเป็นยันตะกร้อนะครับนี่ นะครับจะสร้างในปีหก หกห้า นะครับหกสี่หกห้าประมาณนี้ โอเคครับไปเรามาดูเป็นกล่องสีน้ำเงินบ้างนะครับอ่าเป็นกล่องสี่เหลี่ยมบ้าง มีทั้งหมดสององค์นะครับหัวใจสองแล้วก็เป็น สี่เหลี่ยมสอง นะครับนี่ เหมือนกันครับต่างกันแค่รูปทรงนะครับพี่ๆต่างกันแค่รูปทรงนะครับ นี่ด้านหลังมียันตะกร้อ อ๋อด้านหลังมียันตะกร้อด้วยนี่ครับพี่ๆนี่ นี่ครับมีมียันตะกร้อโอ้โหแจ๋วเลยพี่ อ่านี่ครับ นะครับในล็อกเก็ตก็มีกล่องก็มีนะครับนี่ นะครับสามร้อยห้าสิบบาทนะครับส่งฟรีนะครับ ส่งฟรีถึงหน้าบ้านนะครับ น้องขอดูกล่องนี้กล่องอ๋อกล่องนี้ก็มีครับกล่องก็มีกล่องนี้มีนะ นะครับมาดูกล่องนี้อ่านี่มีทั้งหมดเลยนะครับพี่มี นะให้ดูก่อนนะครับกล่องก็มียันตะกร้อนะครับพี่ เดี๋ยวขอดูกล่องนี้มีไหม อ่ะกล่องย้อนยุคไม่มีนะครับยันตะกร้อด้านหลัง นะครับจะมีแค่แค่ในเหรียญ ขอดูกล่องมหาอำนาจอ้อกล่องมหาอำนาจมีนะครับมี ของมหาอำนาจมี อ่าอันนี้มีนะครับมี กล่องนี้ไม่มีกล่องนี้ไม่ได้ไม่ได้ปั๊ม นะครับไม่ได้ปั๊ม นะครับสนใจรายการไหนก็ราคาย่อมเยานะครับพี่ๆราคาย่อมเยาโอเคครับน้องขอสลับถาดแป๊บนึงนะนะครับสลับถาดแป๊บ <laughs> ขอขอขออนุญาตนะครับสักครู่หนึ่งนะครับ อ่านี่ อันนี้แล้วก็มาเข้าพระหลักนะครับพระหลักสากลนิยมนะครับของเราล่ะ นะครับ นี่ นะครับ เช่าครบ หนึ่งพัน บาทเดี๋ยวแถมสติกเกอร์นะครับหนึ่งแผ่นนะ นะครับมาเรามาชมรายการแรกครับเสือกระโจน เสือกระโจนเสือกระโจน ปีสองสองหยดน้ำเสือกระโจนครับสวยๆนะครับผิวเดิมนะครับพี่ๆนะขออนุญาตลงกล้องนะครับ จมูกคือสุดบล็อกมากนะครับ นี่ครับตามกระหนกมีลุงนะครับพี่ๆ ตามกระหนกมีลุงนะครับ ฟอนต์นะครับ นี่ครับชัดเจนนะครับคมๆเลย องค์นี้เปิดไว้ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ บาทครับ นะครับทุกรายการต่อรองได้หมดนะครับ นะครับผิวเดิมนะครับนี่ ยันครบ สวยเลยนะครับองค์นี้นะครับหิ่งหิ่งบ้านๆ นะครับมี ลุงลุงตามซอกนะครับนี่ เนี่ยฝั่งนี้มีลุงด้วยนะครับพี่ๆดู จมูกไม่โดนเลยครับองค์นี้คือสวย นะครับ มีบัตรรับประกันให้นะครับ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ บาทครับ มาเรามาชมรายการต่อไปกันเลยนะครับหันข้างบล็อกรางคู่นะครับ หันข้างบล็อกรางคู่ นะครับปีสองห้าครับน้ำเต้าเรียกทรัพย์นะครับนี่ นะครับสวยๆเดิมๆนะครับ นี่ครับผิวเดิม นี่ครับมีลุงประหลอดนะครับ องค์นี้ถือว่าสวยเลยนะครับพี่ๆ นะครับผมเปิดไว้ สองพัน ถ้วนครับ บล็อกรางคู่ครับนะครับ ถ้าบล็อกธรรมดาก็น่าจะ สิบห้า สิบหก นี่แหละครับอยู่ประมาณนี้พันกว่าบาท นะครับบล็อกรางคู่เราซื้อตั้งแต่ ซื้อได้ตั้งแต่ พันห้าร้อย ขึ้นไปครับจนถึง สองพัน กว่าบาท สามพัน กว่าแล้วแต่แล้วแต่ความสวยเลยนะครับ นะครับแล้วแต่มือแล้วแต่มุมเราด้วย นะครับองค์นี้ก็ สองพัน ถ้วนครับส่งฟรีนะครับต่อรองได้นะครับ สวยเลย แดงปัดเลยครับ อ่าขอบตัดนะครับแดงๆเลยขอบตัด นะครับ สองพัน บาทครับส่งฟรีต่อรองได้นะครับ ประกันแท้สากลครับนี่ นะครับ พอปรปิดไปหนึ่งเหรียญนะครับขอบคุณพี่ชายครับนะครับพี่ชาย พี่เขามาแบ่งพระเครื่องที่บ้านตลอดนะครับนะครับบ้านอยู่แถวนี้แล้วก็นะครับผมเก็บพระสวยๆไว้เยอะมากนะครับ นะครับ ขอบคุณมากครับขอบคุณพี่ชายครับ ลา ว่างๆก็มานั่งคุยกันที่บ้าน ครับพี่เขาแบ่งพปรไปวันนี้สวยๆเลยนะครับอ่าเหลือหนึ่งองค์ครับพปร หลวงพ่อเกษมครับพิมพ์ใหญ่พปรนะครับนี่ครับสวยๆ ลุงลุงเดิมๆจมูกมนๆนะครับ นะครับอ่ะเดี๋ยวลองลงกล้องให้ดูนะครับพี่นี่ จมูกดีครับมีลุงนะครับสวยเลยตรงนี้ อันนี้ขอไข่แตกครับแต่ผมไม่แยกนะ ผมไม่แยกนะครับผมตีบล็อกธรรมดาเลยนะ เล็บมือติดนะครับ ขยับลงมาครับเลขสามไทยเลขสองไทยแตกด้วย อ่านี่นะครับ โอ้โหนี้สวย โค้ดตอกเต็มดีจัง นะครับผมเปิดไว้ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ ครับ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ บาทครับประกันแท้ครับ ทุกรายการต่อรองได้หมดครับพี่ต่อรองมาเลย อ่านี่พอปรพิมพ์ใหญ่นะครับมาแรงจริงๆชั่วโมงนี้หลวงพ่อเกษม นะครับ หลวงปู่คูหาสวรรค์ครับ รุ่นแรกครับออกวัดนาขวางนะครับปีหนึ่งหก นะครับหลวงปู่สุดนะครับปลุกเสกแล้วก็สร้าง รุ่นนี้นะครับ ออกวัดคูหาสวรรค์อ่ะออกวัดนาขวางครับขอโทษทีครับ นะครับวัดนาขวางหลวงปู่คูหาสวรรค์รุ่นแรกนะครับ จะสร้างทั้งหมดสามรุ่นนะครับรุ่นนี้ รุ่นแรกปีหนึ่งหกรุ่นที่สองปีสองสาม และรุ่นที่สามปีสองหก นะครับสวยเดิมเลยนะครับนี่ด้านหลัง นี่ครับสวยมากครับพี่ๆ เจ็ดร้อยบาทครับส่งฟรี นะครับใครงบน้อยก็อย่างนี้ก็ได้ครับพี่ นะครับหลวงปู่ปลุกเสกเหมือนกัน นะครับปีลึกด้วยปีหนึ่งหกนะครับออกวัดนาขวาง รุ่นแรกด้วยนะครับปีหนึ่งหก นะครับไปรายการต่อไปหลวงพ่อทองอยู่ครับนี่ครับ นะครับเกจิดังเมืองสมุทรสาครเหมือนกันนะครับ หลวงพ่อทองอยู่นะครับก็เป็นพระสหธรรมิกครับกับหลวงปู่โต๊ะหลวงปู่สุดนะครับ ท่านก็จะอยู่ในรุ่นราวคราวเดียวกันนะครับ ยุคเดียวกัน เหรียญที่สร้างในปีสองสามนะครับ น้องคอสี่ร้อยบาทนะครับออกวัดลวกสุธาราม อ่ะนี่ ราคาเอาสี่ร้อยบาทครับปีสามหกหลวงพ่อเกษมแท้ทันนะครับ ขอบตัดแดงๆครับจะสร้างโดยกองกระสาบ นี่ครับ นะครับหรือใครนะครับ งบน้อยเหมือนกันนะครับนี่ครับสมเด็จสาริกาคู่ปีสองหกออกวัดกาหลงนะเป็นรุ่นสุดท้ายนะครับที่หลวงปู่สร้างนะครับ อ่านี่พร้อมกล่องเดิมนะครับ นะครับจะสร้างในปีสองห้าสองหกคือรุ่นสุดท้าย สร้างพร้อมสิริทโลเลยหน้ากล่องจะเขียนปีสี่ห้าครับเนื่องจากว่านะครับนำมานะครับ แจกจ่ายนะครับเป็นที่ระลึกในวันพระราชทานเพลิงศพ หลวงปู่นะครับหนึ่งธันวาสี่ห้า นะครับวัตถุมงคลนะครับจัดสร้างในปีสองห้าสองหกนะครับ นะครับ อ่านี่ประกันแท้ครับผมนะครับ นะครับไม่แตกไม่ร้าวไม่บิ่น นะครับสมบูรณ์มาก นะครับสวยเลยนะครับพี่พี่ เลี่ยมนะครับเลี่ยมกันน้ำนะครับเลี่ยมพลาสติกกันน้ำดีกว่านะถ้าผมแนะนำนะ นะครับเลี่ยมเก็บเลยนะครับ ที่เราเลี่ยมสแตนเลสเดี๋ยว ตามขอบอะขอบบินขอบอะไรบางทีมันมีโอกาสโดนกว่าเลี่ยมกันน้ำนี่สวยมากนะครับเลี่ยมพลาสติก นะครับ แชร์พุทธคุณได้นะครับพี่ๆสมเด็จสาริกาคู่ หลวงปู่สุดวัดกาหลงปีสองหกนะครับรุ่นสุดท้าย นะครับน้องเอาแค่หกร้อยบาทพอนะครับส่งฟรีนะครับ หกร้อยบาทส่งฟรี มงคลศิลาฤกษ์เหรียญละพันสามนะครับ อ่ะเดี๋ยวมาให้ชมกันก่อน พันสามส่งฟรีแถมสติ๊กเกอร์หนึ่งแผ่น ประกันแท้พร้อมบัตรรับประกัน นี่ครับอันนี้คือคัดสวยๆมาแล้วนะครับพี่ๆจมูกคือสุดบล็อกเลยนะครับนี่ครับ โค้ดนะครับนี่ นะครับโซนนี้ก็โซนคัดมาเลยพี่โซนพันกว่าแล้วครับ นะครับมงคลศิลาฤกษ์ผิวไม่ลุ้งก็น่าจะเจ็ดแปดร้อย นะครับลุงลุงก็พันบวกลบแล้วครับชั่วโมงนี้ รูปไข่ห่วงเชื่อมนะครับโค้ดตอกเห็นไหมครับ โค้ดสองตัว ด้านหลังคือแบบดีเลยอะพี่ดู นะครับหลวงพ่อสาครปลุกเสกนะครับปีสามเจ็ด มงคลศิลาฤกษ์กับประกันแท้สากล อือหือ ต้องเก็บแบบนี้นะพี่ใคร ใครสายจังหวัดระยองนั้นพี่ต้องเก็บรุ่นต้องเก็บผิวนี้เลยอะนะครับถ้าจะเก็บนะ นะครับส่วนประหลอดประหลอดก็ ก็น่าจะหลายหลายร้อยนะพี่มงคลศิลาฤกษ์เล่นกันหลายๆร้อยนะถ้าโซนนี้ก็น่าจะพันบวกลบแล้วล่ะ นะครับบอยเปิดพันสามนะพี่นะนะครับ มงคลศิลาฤกษ์รูปไข่ห่วงเชื่อม อ่ามาดูเสมาครับบล็อกนิยมลงยา เสมานี่ก็สุดยอดเหมือนกันนะพี่จมูกคือแบบ สุดบล็อกมาก ขออนุญาตแกะแป๊บ ผมเวลายัดยัดลงผมยัดแน่นไงพี่ ผมไม่อยากให้ให้เหรียญกระดุกกระดิกบางทีกลัวหล่น พอเวลาจะแกะลงกล้องทีก็แกะไม่ออก ผมระวังมากเวลาแกะพระแต่ละองค์กลัวหล่นกลัว อันนี้ อ่ะนี่ครับมงคลศิลาฤกษ์นะครับเสมา จมูกนี่คือสุดบล็อกเลยนะครับพี่ ดูโค้ดนะครับนี่ โค้ดตอกนะครับพี่ นะครับลงยาบล็อกนิยมลงยานะลงยาไม่เปิดเลยนะครับ นะครับเปิด หนึ่งพันสามร้อย บาท ปีสามเจ็ดนะครับ โอเค แถมสติกเกอร์หนึ่งแผ่น อ่าหลวงพ่อเกษมเผื่อใครงบน้อย สิริมงคลปีสามหกแท้และทัน เดี๋ยวผมมาดูรุ่นนี้ก่อนนะครับพี่ผมขอ เผื่อใครอยากได้ไปสะสมนะรุ่นนี้ ผมขอสามร้อยบาทนะพี่เหรียญสมโภชช้างเผือกสามเชือก จะสร้างในปีสองหนึ่ง ปีลึกนะครับพระทางจังหวัดราชบุรี อาเพชรบุรีครับขอโทษที ปีสองหนึ่งด้านหน้าเป็นในหลวงรัชกาลเก้าแล้วก็พระราชินี ในรัชกาลที่เก้า ข้างๆมีลุงๆแดงๆเลยนะพี่นะ เดิมๆเลยครับ เก็บได้นะพี่สามร้อยบาท ส่งฟรีครับสามร้อยบาท เผื่อใครอยากสะสมเนาะ พระปีลึกดีนะครับเป็นวัตถุมงคลที่มีคุณค่านะพี่มีในหลวงรัชกาลเก้าแล้วก็พระราชินีในรัชกาลที่เก้า สามร้อยบาทครับ หลวงพ่อเกษม สิริมงคลนะครับปีสามหกนะเหรียญกลมสิริมงคล นะครับสวยอันนี้น้องไม่ลงกล้องหรอกนะครับเดี๋ยวให้เห็นผิวเดิมๆเลยว่าสวย นี่ครับ ขอบตัดแดงๆเลยพี่นี่ เอาเหรียญละห้าร้อยครับสิริมงคล นะครับพี่ยกคู่ได้นะน้องมีแค่สองเหรียญนะครับ นี่คือผิวเดิมไม่ได้ผ่านการใช้งานนะครับพี่ดู เหรียญละห้าร้อยเอาคู่ละเก้าร้อยแล้วกันครับส่งฟรีนะครับแถมติ๊กเกอร์แผ่นหนึ่ง นะครับแถมติ๊กเกอร์หนึ่งแผ่นนี่ครับสวยนะขอบตัดแดงๆเลยนะครับนี่ อ่าไม่ต้องลงกล้องเลย นะครับ หรือใครชอบ นะครับหลวงปู่ทวดก็นี่เลยรอสอสองร้อย นะครับปีสองห้านะจะสร้างในปีสองห้าปีลึกนะครับ นะครับออกวัดช้างให้นะครับเรียกรุ่นรอสอสองร้อยนะครับ นี่ครับด้านล่างมีลุงม่วงๆนะครับนี่ นะครับผมจะส่งทุกวันนะพี่ๆขนส่งตรงบ้านผมไม่มีวันหยุดนะครับส่งทุกวันนะครับ ปกติก็วันวันสองวันก็ถึงแล้วพี่ผมส่ง อี เอ็ม เอส นะครับ ผมส่งด่วนทุกเคสทุกออเดอร์นะครับผมไม่เคยส่งแบบยืดเยื้อนะพี่ปิดพรุ่งนี้ส่งพรุ่งนี้เลยนะครับ นะครับ ก็วันสองวันก็ถึงแล้วพี่ส่ง อี เอ็ม เอส แป๊บเดียวนะ นะครับพี่พี่ชอบขนส่งไหนบอกได้นะครับ นะครับหรืออยากจะเปลี่ยนโอ้ขนส่งนี้บริการนี่นี่นี่นะครับขอเปลี่ยนได้ไหมน้องบอยเปลี่ยนได้เลยครับพี่ยินดีเลยนะครับอยากได้รายการไหนอยากได้ขนส่งอะไรนะครับบอกน้องได้ นะครับ เมื่อวานมีพี่พี่คอมเมนต์บอกว่า นะครับเหรียญหลวงพ่อเกษม อ่าเจ้าแม่กวนอิมพันมือวัดผมพูดผิดไงผมผมพูดเป็นวัดประตูช่อง วัดประตูป่องนะพี่นะนะครับขออภัยนะครับที่พูดผิด นี่ครับวัดประตูป่องนะครับลำปาง กระไหลทองนะครับนี่ครับ นะครับน้องแบ่งปันให้สี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับ สี่ร้อยห้าสิบบาทเดิมๆนะครับนี่ ขออภัยด้วยนะครับลืมเลยผมก็พูด อันนี้ไป ดูเป็นชอช้างวัดประตูป่อง นะครับขออภัยด้วยนะครับขอบคุณพี่ชายนะครับที่ นะครับคอมเมนต์มาบอกนะครับว่าพูดผิดนะครับนี่ นะครับ วัดประตูป่อง <laughs> พูดผิดขอโทษขออภัยด้วยนะครับ อ่ะรายการต่อไปนะครับผมนี่เลย เหรียญรูปไข่นะครับหลวงพ่อเกษมปีสามศูนย์นะครับสวยๆนะพี่ พี่ดูโซนนี้ก็ ต้องมีห้าหกร้อยแหละต่ำๆนะครับ นะครับสวย อันนี้บอยขอ สี่ร้อยห้าสิบบาทส่งฟรีครับ อ่านี่นี่นี่ รุ้ง จมูกสุดบล็อก ปีสามศูนย์ รูปไข่หลวงพ่อเกษมนะครับ ให้เด็กๆขึ้นคอก็ได้นะพี่ปู่สุดนะครับให้เด็กๆนะครับเลี่ยมให้เด็กๆขึ้นคอเนี่ยก็ได้พี่มีรูปหลวงปู่ด้วย นะครับศักดิ์สิทธิ์เหมือนกันครับพี่นะครับขอแค่เราศรัทธานะ เหรียญศรีนครนะครับจัดสร้างในปีสองสาม นะครับ ครบรอบสามสิบปีธนาคารศรีนครกระไหลทองนะพี่นะกระไหลก็คือต้องยอมรับว่าเปิด นะครับเปิดนะครับ แต่ว่าเครื่องทรงนะครับ องค์พระแก้วมรกตก็ถือว่าโอเคอยู่ กระไหลเปิดบอยเอาสามร้อยพอครับพี่ทุนเลยนะครับแบ่งทุนเลยนะครับ ปีสองสามนะครับครบรอบสามสิบปี ธนาคารศรีนครครับ สามร้อยบาทพอครับส่งฟรีด้วยนะครับพี่มิตรจะไม่มีค่าใช้จ่ายค่าขนส่งอะไรเลยนะ นะครับหรือใครอยากเก็บเหรียญพ่อโก๊ะนะครับนี่ครับวัดเก้าห้อง ปีสามสี่แท้ท่านหลวงพ่อโก๊ะด้วยนะครับนี่เก็บได้เลยเป็นขาไป นะครับ นะครับจมูกคมมาก นะครับประกันแท้นะครับแท้เดิมด้วยนะครับ ปีสามสี่ นะครับปีสามสี่ก็แท้ทันหลวงพ่อโก๊ะนะครับพี่ นะครับ หรือใครชอบเหรียญพ่อเฮงครับผมวัดบ้านขอมปีสามหกนะครับ บล็อกรองท็อปนะครับ พอสอไม่เต็มนะครับหรือจะเรียกเป็นบล็อกธรรมดาก็ได้ นะครับ สวยมากครับพี่มีลุ้งด้วย นะบอยขอสามร้อยห้าสิบบาทนะพี่นะ สามร้อยห้าสิบบาทนะครับส่งฟรีนะครับ แบ่งทุนให้เลยนะพี่ จริงๆผมเปิดเกินนั้นนะพี่แรกๆเลยผมเปิดเกินนะ น่าจะสี่ร้อยกว่า นะครับมี พี่ท่านหนึ่งต่อไว้ แล้วพี่เขาก็หายไปเลย จนถึงทุกวันนี้นานแล้วด้วย ไม่รู้ยังไงไม่รู้ ก็เลยอ่ะโอเค นะครับผมก็ว่าผมเปิดในราคาที่แบบย่อมเยาที่สุดแล้วนะครับ นะครับพ่อเฮงถ้าฟอร์มนี้ก็เล่นเกินนะพี่ มีลุงนะครับเอาเป็นว่าลมดำธรรมดาก็น่าจะสามร้อยแล้วล่ะ นะครับเนาะอันนี้คือมีลุงนะครับตามซอก นะครับด้านหลังก็เดิมๆมีลุงนะครับ นะครับบอยคอสามร้อยห้าสิบบาทนะ พอสอไม่เต็มนะครับ นะครับถ้าพอสอเต็มก็ พันบวกลบนะครับสวยๆก็ต้องพูดถึงหลักพันเลยนะครับพี่ นะครับ สนใจรายการไหนสอบถามได้นะครับ พ่อยิดก็ได้นะพ่อยิดปีสามเจ็ดส่งน้ำแท้ทันพ่อยิดนะครับนี่ นะครับนี่สวยๆนี่ครับ จมูกดีนะครับปีสามเจ็ดส่งน้ำ นะครับสามร้อยห้าสิบบาทพอ นะครับหรือใครชอบเหรียญพ่อแดงก็มี นี่ครับ พ่อยึด นี่ นะครับ พ่อแดงก็มีสองเหรียญพ่อแดงผมไม่ค่อยได้อันนี้นะ มีสองเหรียญแต่ว่าผิวเดิมนะครับปีสามเจ็ดอาร์มใหญ่นะ ไม่ได้เอามารีวิว สวยเดิมนะครับพี่พี่ ปีสามเจ็ดเหรียญละสามร้อยห้าสิบบาท นะครับก็ปีประมาณนี้นะครับหรือใครอยากได้ล็อกเก็ตหลวงปู่เอี่ยมนะครับสี่ร้อยห้าสิบบาท นะครับปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนะครับนี่เลี่ยมไปเรียบร้อย นะครับเรียนเชิญนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวบอยจะไปสนามพรุ่งนี้เดี๋ยวได้อะไรมาแบ่งปันก็เดี๋ยวเรามาเจอกันช่วงบ่ายนะพี่เนาะพรุ่งนี้นะครับก็ค่ำคืนนี้ราตรีสวัสดิ์ทุกท่านครับ เดินทางนะครับไปเที่ยวสงกรานต์ก็ขอให้เดินทางปลอดภัยนะพี่นะนะครับขับรถระมัดระวังนะครับหลวงปู่คุ้มครองครับผมสวัสดีครับ